ครับผม ก้าวนะครับ เป็น นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ
เรียนชั้นไหน
อยู่วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ปี 2 นะครับ ปีนี้ก็จะจบแล้ว จบปี 2 นะครับ ก็ถือโอกาสได้มาร่วมโครงการ เดินป่า สีเขียวสดใสภูกระดึงนะครับ มาจากบ้านฟองใต้นะครับ เป็นเส้นทางบุกเบิก ก็สนุกดีครับ ตอนเช้ามาอากาศดีมาก ตอนนี้ลม พัดเย็น เย็นสบายมากครับ ถึงอากาศมันจะหนาวแต่ คุ้มนะครับ ที่จะมาดูพระอาทิตย์ตก เอ้ย พระอาทิตย์ขึ้น ตกอะไรกัน <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ กับ ต้นไม้กับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ
เยี่ยมครับ